สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News วิโรจน์ชวนจับตา ประชุมครม.วัดใจรัฐบาล ดันนิรโทษกรรมเหมาเข่ง ล้างผิดจัดหาวัคซีน นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล กล่าวว่ามีประเด็นที่ต้องจับตาในการประชุมคณะรัฐมนตรี ว่าจะมีการนำเอาร่างแก้ไขพรบโรคติดต่อ ที่มีเนื้อหานิรโทษกรรมเหมาเข่งล่วงหน้า ให้กับฝ่ายบริหารและคณะบุคคล ที่มีหน้าที่ในการตัดสินใจเชิงนโยบาย เกี่ยวข้องกับการจัดหาวัคซีน จัดฉีดวัคซีนเข้าพิจารณาหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นสำคัญ คือจะมีการนิรโทษกรรมล่วงหน้าให้กับสบคด้วยหรือไม่ ต้องย้ำว่าหากกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่งล่วงหน้าผ่านไปได้ ผู้ที่อาจจะได้รับความเสียหายที่สุดคือประชาชนทุกคน ที่ถูกเลื่อนฉีดวัคซีน รอรักษา และเตียงจนต้องมาติดโควิด สิบเก้า เสียชีวิต บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ด่านหน้า ตลอดจนประชาชนที่ต้องสูญเสียชีวิต จากการฉีดวัคซีนไม่มีประสิทธิภาพ ในการป้องกันเชื้อกลายพันธุ์ ประชาชนที่ได้รับผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนแบบสลับ ซึ่งยังไม่มีการศึกษาวิจัยในระดับสากล เพื่อยืนยันความปลอดภัยที่มากเพียงพอ เด็กตัวเล็กๆเพียงไม่กี่ขวบปี ต้องเป็นกำพร้า ต้องสูญเสียพ่อแม่จากโควิดและจะไม่ได้รับอ้อมกอดอันอบอุ่นจากพ่อแม่ของเขาอีกตลอดชีวิต นายวิโรจน์กล่าวต่อว่า รัฐบาลควรเลิกนำเอาบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ด่านหน้ามาอ้างได้แล้ว เพราะพวกเขาต่างมีกฎหมายที่ปกป้องการปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพรบประกอบวิชาชีพเวชกรรม พรบการแพทย์ฉุกเฉิน และพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่เพียงแต่กฎหมายเหล่านี้มิได้คุ้มครองสบค และคณะบุคคลบนหอคอยงาช้างเท่านั้นเอง เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็พูดเองว่า รู้สึกเจ็บปวดและเศร้าใจทุกครั้งที่ได้อ่านข่าวผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า แทนที่จะออกกฎหมายเพื่อชดเชยเยียวยาพวกเขา เพื่อดูแลเลี้ยงดูเด็กๆ ที่ต้องมาเป็นกำพร้า ให้พ่อแม่เขาได้ดูการเติบโตของพวกเขาบนสวรรค์ได้อย่างสบายใจ กลับรักตัวกลัวตายที่จะต้องรับผิดชอบ ถึงกับต้องออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับตนเอง และพวกล่วงหน้าเชียวหรือ และในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ประชาชนทุกคนสายตาทุกคู่ ต้องจับตาดูว่า รัฐบาลนี้จะกล้าออกกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่งล่วงหน้าให้กับตนเองและพวกพ้องหรือไม่ นายวิโรจน์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ